เคจ้าก็กราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทุกท่านเลยนะคะอ่าวันนี้เรามากันในเกม Win Win Ball นะคะทุกคนอ่าหรือเกมชนะชนะแล้วก็ชนะนะจ๊ะเออวันนี้เราจะมีแต่ชนะนะทุกคนโอเคไปกันเถอะ <coughs> อ่าอ่าน้องหมานะคะเห่าตอนหลับแล้วนะจ๊ะวันนี้เราพกทุนมาหนักแสนหนักนะเออ มาแล้ว มาอีกแล้วจ้าโป๊ะ เออ สี่ร้อย อืมมาแล้วจ้าสองพันกลับมาแล้วโอ้โหขึ้นทุนขึ้นทุนมาเออทุนมาแล้วจ้า กระดู เออสี่พันแล้วนะ หยุด เอออย่างนั้นโอ้หมื่นหนึ่งรอบนี้เออโอเคพอได้แล้วกลับบ้านนะคะอย่าโลภมากนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าจุ๊บอ่า